สากลโลกเขาทำว่า มาตรฐาน เอ็ม แอนด์ วี ในเชิงพลังงาน เอ็ม อาร์ วี ในเชิง climate change จะมีการทำยังไงบ้าง ก็จะเสนอออกมาเป็น international เอ็ม อาร์ วี ซึ่งรับประกันเลยว่ามันไม่ถูกตามที่ ยู เอ็น ว่าแน่ เพราะ ยู เอ็น มันยังไม่มีguideline นะฮะ แต่สิ่งที่เราเน้นมากก็คือ domestic ซึ่งผมก็กำลังทำอยู่แล้วก็ค่อนข้างกังวลในเรื่อง cost อย่างที่อาจารย์เขียนไว้ว่า ว่า ต้นทุนในการทำการ รายงานผล วัดแล้วก็การพิสูจน์ผลเนี่ยมันจะแพงกว่ามูลค่าก๊าซเรือนกระจกที่ขายได้ เช่นบางโครงการลดก๊าซเรือนกระจกได้ปีละ สองพัน ตัน แต่ค่าตรวจวัดพิสูจน์ผลล่อไป สามแสน อย่างนี้นะฮะ ผลก็คืออนาคตอย่างเงี้ยมันจะ fail ทั้งระบบ นะฮะ คือมันจะไม่มีใครทำฮะ เพราะเราเราเคยมีประสบการณ์ด้านพระราชบัญญัติการส่งเสริมการรับพลังงาน สองห้าสามห้า ที่มีระบบการสนับสนุนต่างๆ มาก็ยัง fail นะฮะในอดีตนะฮะในชุดเวอร์ชันเก่า นี่คือทั้งหมดนี้คือโปรเจกต์ เอ็ม อาร์ วี ซึ่งก็ทำครอบคลุมด้านพลังงานก็น่าจะเกือบครบ งานน่าจะเสร็จประมาณพฤศจิกายนนะฮะ อีกอันหนึ่งที่รองรองผอชัยวัฒน์แล้วก็ท่านรักษาการท่านประเสริฐสุขมอบหมายให้เพิ่มเติมก็คือ ทำในเชิง เมื่อข้อมูล project base ทั้งหมดถูก collect รวมกัน ยกตัวอย่างเช่นโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สมีหลายแห่งเข้ามารวมกันหลาย ๆ แห่ง เส้นกลางของ sector จะเป็นยังไง นั่นก็คือ sector base เอ็ม อาร์ วี ควรจะมีรูปแบบยังไง ข้อมูลทั้งหมดจะถูก collect รวบรวมกันบนแพลตฟอร์มในรูปแบบไหน ก็คล้ายๆ flow ที่อาจารย์ทำแต่ผมจะแยกออกมาเป็นซ้ายขวา แยกตั้งแต่ Project Base เมื่อ Project Base หลายๆหลายๆ Project Base รวบรวมกันอยู่ในลิ้นชักเดียวกัน ในลิ้นชักนั้นจะเป็น Sector Base Sector Base หลาย Sector Base เช่นโรงไฟฟ้าชีวมวลหนึ่งลิ้นชัก ลิ้นชักของโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สหนึ่งลิ้นชักรวมกันจะกลายมาเป็น เอ่อ energy sector base ก็ economic sector base แล้วจะ track ได้ถึง provincial base ก็คือ track ด้วยได้ในหลายจังหวัด และทั้งหมดรวมกันก็จะเป็น country base นะฮะ แต่ไม่ได้ไปถึง policy base นะฮะคือเราไม่สามเรางานผมไม่ได้ครอบคลุมไปถึงว่าแผนพัฒนาพลังงานหมุนเวียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือแผนรับพลังงาน ยี่สิบ ปี ที่พอพและสนพทำนั้นจะถูกนามาเออจะถูก เอ็ม อาร์ วี ยังไง ยังอยู่นอกกรอบ คืองานผมจะเป็นลักษณะ project base และไต่ค่าขึ้นไปสร้างแพลตฟอร์มให้ แล้วก็จบที่การรวมงานหลาย ๆ งานออกมาเป็น country base นะฮะแล้วก็มีระบบ เอ็ม อาร์ วี ตรวจสอบอยู่ตรงนั้นครับก็ให้ข้อมูลกับอาจารย์ แล้วก็เห็นอาจารย์ทำทุกด้านยกเว้นด้านพลังงานก็ก็น่าจะได้จอยกันนะครับอาจารย์บรรทูลเชิญผมมาบ่อยๆก็แล้วกันครับ ผมคนบ้านนอกชอบมากรุงเทพฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจค่ะที่ได้ทราบว่ามีนักวิจัยท่านอื่นที่ทำด้วยจะได้ร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันนะคะคือทำพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะจะได้สอดคล้องกันไปค่ะ
ขอบคุณฮะ
ได้ครับเชิญคุณอาวุธต่อคิวอยู่เชิญครับ
มีขอความกระจ่างนิดนึงในเรื่องใช้คำว่าระบบจดทะเบียน ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หมายถึง ระบบ Registry ที่พูดถึงในตั้งแต่ Cancun Agreement หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของระบบ Registry เนี่ยเข้าใจว่าภายใน สองสาม เดือนนี้ ระบบ Registry กลางของ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 เนี่ยจะนำขึ้นทดลองใช้งานแล้วสำหรับ รับการจดทะเบียนของ International Support NAMA แล้วก็เรียนว่าแต่ระบบจดทะเบียนเนี่ยอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของ Double Counting ได้ทั้งหมด ตรงนี้ก็ก็ไม่แน่ใจว่าคำว่าระบบจดทะเบียนที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยหมายถึงระบบจดทะเบียนกลางของ ยู เอ็น เอฟ ซี หรือระบบจดทะเบียนของประเทศไทย ครับขอบคุณครับ
มามันเป็นลักษณะของนามาที่ได้รับการสนับสนุนใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีส่วนอื่นซึ่งเราโครงการที่เราทำเองนะคะนามาที่เราทำเองด้วยค่ะแต่ทางทางอปกทำอยู่ไม่ใช่เหรอคะระบบ registry ของประเทศ เหมือนเหมือนได้ได้ยินมาว่ามีการพัฒนาระบบอยู่ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ที่มมสกับ อเมริกา Michigan State นี่เราทำ เอ็ม อาร์ วี เราทำซอฟต์แวร์ออกมาแล้วของของด้านป่าไม้นะฮะ โดยใช้มาตรฐานของ ไอ พี ซี ซี ตั้งแต่ tier หนึ่ง tier สาม แล้วก็สามารถทำ carbon mapping ได้อ่านหา carbon stock หา โดยใช้ ซอฟต์แวร์ที่เป็นอัตโนมัติคือสามารถคำนวณ carbon stock โดยใช้ aromatic carbon equation แล้วก็สามารถหากราฟ ex ante ได้ แล้วก็สามารถ คำนวณ carbon sequester และสามารถ predict ไปได้ในอีก สิบห้า ปี โดยเป็นซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาขึ้นมา ดังนั้นถ้าสนใจเดี๋ยวอาจารย์ติดต่อได้ภายหลังครับผม ขอบคุณฮะ
ขอบคุณมากค่ะโครงการเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วด้วยใช่ไหมคะโครงการดำเนินการอยู่หรือว่าเสร็จสิ้นแล้ว
กำลังพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้กำลังจะ test อยู่ครับผม โดยที่เราจะคุยกับอปเพราะว่าอปนี่ตอนนี้เราทำต้นสักเรียบร้อยแล้วกำลังทำ agroforest อยู่ แล้วก็ของอาจารย์อุตสาหนั้นทำ REDD อยู่ที่มหาสารคาม พื้นที่ของท่านเอ่อ เอ็ม โอ ยู กับสปก สองพัน ไร่ โดย เรามี Data ภาคสนามแล้วเราจะมา cooperate กับ เอ็ม อาร์ วี ที่เราพัฒนาขึ้นมาครับผมขอบคุณครับ
อืมก็
ที่ทำทางด้าน เอ็ม อาร์ วี มานั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลรวมถึงเชิญอบกด้วยทางอบกมาคุยให้ฟังด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราตั้งเป็นชมรม เอ็มอาร์วี
ชมรม
แห่งประเทศไทยนะครับ
ซี อาร์ วี เขาก็มีชมรมนะคะเอ็ม
อ่า
อาร์ วี ยังไม่มี
เรายังไม่มี
นะคะ
ก็มีเท่ากับว่าตอนนี้ก็จะมีทั้งภาคป่าไม้พลังงาน อันนี้จะทำข้าวของเสีย แล้วก็ปิโตรเคมีนะฮะก็จะเป็นห้า
ปิโตรเคมีค่ะ
ซึ่งประสบการณ์ บทเรียนการเรียนรู้ที่ได้ตรงนี้อาจจะตรงกับที่อาจารย์มงคลพูดตรงที่ว่า ในขณะที่ กติกาสากลยังไม่นิ่งโดยเฉพาะตัว internationally supported เอ็ม อาร์ วี ถ้าเรามีประสบการณ์ตรงนี้เราก็อาจจะก้าวไปสู่การที่บอกว่าประเทศไทยคิดอย่างไรและจะมีข้อเสนออย่างไรมากกว่าที่จะรอกติกาเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่าประเทศไทยต้องตามตามกติกานั้นคือเราหวังว่าถ้า งานมันทันนะมันอยู่ที่เรื่องเวลาด้วย ถ้าเวลามันทันก็หวังว่าจะได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์แบบนั้นนะครับก็จะประสานกันต่อๆไปนะครับอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่
ก็จบแล้วใช่ไหม
อยู่จนถึง นาทีนี้แล้วก็ยังมีคำถามมากมาย
ค่ะแลกเปลี่ยนกันต่อได้นะคะทางอีเมล
ก็คง นะครับ หรือถ้าใครอยากยังไม่อยากกลับบ้านยังไงก็คุยกันต่อหน้าห้องได้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะเครื่องดีเซลนะเครื่องมาร้อนตอนท้ายพรุ่งนี้ยังมีงานอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาค adaptation แล้วก็ภาคบ่ายเรื่อง impact ใครที่สนใจแล้วก็มีเวลาก็เรียนเชิญเข้าร่วมด้วยขอขอบคุณแล้วก็ขอยุติ การสัมมนาในช่วงบ่ายแค่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝัน เป็นดวงไฟที่คอยส่องในหนทาง นั่นคือปณิธานคือความฝัน ของสองโอ